สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ EDD Podcast Series เล่าเรื่อง AI ตอนที่ 2 แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะลงลึกไปอีกระดับกับคำที่ได้ยินกันบ่อยมากๆในวงการนี้ คือ Machine Learning
ค่ะ หลายคนสงสัยว่า Machine Learning คืออะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ AI หรือมันเป็นแค่ชื่อเท่ๆ ที่เอามาใช้โฆษณา วันนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบชัดๆ และเข้าใจง่ายเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องเริ่มจากการวางภาพก่อนครับ AI กับ Machine Learning มันเป็นคำที่ใช้แทนกันได้หรือเปล่า
ไม่เชิงค่ะ AI คือแนวคิดหลักหรือกรอบใหญ่ที่หมายถึงการทำให้เครื่องจักรฉลาดขึ้นเหมือนมนุษย์ ส่วน Machine Learning หรือ ML คือวิธีการหนึ่งที่ใช้ในการทำให้เกิด AI ได้จริง
พูดอีกแบบคือ ML คือวิธีฝึกให้ AI ฉลาดขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกับว่า AI เป็นหมวดใหญ่ แล้ว ML เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้สร้าง AI แบบสมัยใหม่
ทีนี้เข้าประเด็นครับ Machine Learning หรือ ML คืออะไรแน่
ML คือการสอนคอมพิวเตอร์ให้เรียนรู้จากข้อมูล โดยไม่ต้องเขียนคำสั่งทุกขั้นตอน
ๆ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพคุณมีข้อมูลการขายกาแฟในร้าน 1 ปี เช่น ราคากาแฟ วันในสัปดาห์ อุณหภูมิ จำนวนคนเดินผ่าน แล้วคุณอยากให้ระบบช่วยทำนายว่าวันพรุ่งนี้จะขายได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นการเขียนโปรแกรมแบบเดิม คุณต้องบอกทุกสูตร คิดเองทั้งหมด แต่ถ้าใช้ Machine Learning คุณแค่ป้อนข้อมูลที่มี แล้วระบบจะเรียนรู้รูปแบบเอง แล้วทำนายออกมาให้เรา
ฟังดูดีนะ แล้วมันเรียนรู้ยังไง
มันเรียนรู้ผ่านสิ่งที่เรียกว่าโมเดล โดยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ
Supervised Learning คือการสอนด้วยตัวอย่างที่มีคำตอบแล้ว เช่น เรามีข้อมูลว่า อุณหภูมิ 30 องศา ยอดขาย 200 แก้ว แบบนี้เรียกว่าเรามี label หรือคำตอบให้ ระบบจะเรียนรู้จากคู่ข้อมูลแบบ Input ต่อ Output เพื่อให้เมื่อเจอ Input ใหม่ เช่น อุณหภูมิ 33 องศา มันสามารถทำนายยอดขายได้ใกล้เคียง
เหมือนเราสอนเด็กให้เดาคำตอบจากตัวอย่างที่ผ่านมา
Unsupervised Learning อันนี้ไม่มีคำตอบค่ะ เราป้อนข้อมูลดิบไปเลย เช่น ข้อมูลลูกค้าทั้งหมด ระบบจะหากลุ่มเอง เช่น คนที่ซื้อบ่อย คนที่ซื้อเฉพาะสิ้นเดือน หรือเหมาะกับงานเช่น การทำตลาดแบบแบ่งกลุ่มลูกค้า Customer Segmentation Reinforcement Learning
คล้ายกับการฝึกหมาค่ะ ทำดีได้รางวัล ทำพลาดโดนลงโทษ ระบบจะเรียนรู้ผ่านการลองผิดลองถูก เช่น เกมหมากรุก ขับรถยนต์อัตโนมัติ etc.
แล้วโมเดลที่คุณพูดถึงคืออะไรครับ
โมเดลคือสมองของระบบ ML ค่ะ มันคือชุดของสูตรหรือฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ ที่สร้างจากข้อมูลที่เราป้อนเข้าไป ยิ่งเราป้อนข้อมูลที่ดีและเยอะ โมเดลก็ยิ่งเรียนรู้ได้แม่นขึ้น
ขอยกตัวอย่างการใช้ Machine Learning แบบที่คนทั่วไปเจอได้ไหมครับ
แน่นอนค่ะ นี่คือตัวอย่างที่หลายคนใช้โดยไม่รู้ตัวเลย แอปฟังเพลง Spotify ใช้ ML แนะนำเพลงใหม่ Netflix YouTube วิเคราะห์พฤติกรรมเพื่อแนะนำวิดีโอ กล้องมือถือ แยกหน้าคน เบลอฉากหลัง แปลภาษาอัตโนมัติ Google Translate ใช้ ML แชทบอทตอบอัตโนมัติ บอทเรียนรู้จากคำถามเดิมๆ
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Machine Learning
อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงคือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ ML ค่ะ
เห็นด้วยมากเลย นี่คือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดบ่อยๆ
ML ไม่ใช่เวทมนต์ มันต้องการข้อมูลดีๆ ถึงจะได้ผลดี
ML ไม่สามารถตัดสินใจแทนมนุษย์ได้เสมอไป
ML ไม่เข้าใจโลก มันแค่หาความสัมพันธ์ของตัวเลข
สรุปตอนนี้นะครับ AI คือกรอบแนวคิดใหญ่ Machine Learning คือวิธีฝึก AI ด้วยข้อมูล ML มีทั้ง Supervised Unsupervised และ Reinforcement ระบบ ML ต้องการข้อมูลเยอะ และต้องเรียนรู้ก่อนจะใช้งานได้ดี ML อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวัน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ
และที่สำคัญค่ะ ML ไม่ใช่สิ่งที่ทำงานได้ด้วยตัวเองทันที ต้องมีการวางแผนออกแบบและดูแลเหมือนการฝึกพนักงานคนหนึ่งเลยค่ะ
ตอนต่อไปครับ เราจะพาไปสู่ระดับลึกอีกขั้น นั่นคือ Deep Learning ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังความสามารถขั้นเทพของ AI ยุคใหม่
เช่น ChatGPT Midjourney DALL-E Tesla Autopilot และอีกมากมายค่ะ
แล้วเจอกันตอนหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตาม EDD พอดแคสต์ เล่าเรื่อง AI
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ ที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ